สวัสดีค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสของอาหารเสริมกำลังมาแรงมากๆ ตัวนี้มันน่าสนใจมากๆ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อเหมือนกันค่ะ นี่เลย Jvava ค่ะ เป็นอาหารผิวออร์แกนิกนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยพิเศษตรงที่เขาเนี่ยนำเข้าสูตรแล้วก็ส่วนผสมมาจากประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส้มยูสุนะคะ เปลือกสนฮิโนกิ ผักโขมญี่ปุ่นรวมไปถึงคอลลาเจน เจ้าตัวนี้เนี่ยส่วนผสมของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าผลไม้เนี่ยล้วนปลูกแบบออร์แกนิก เพราะฉะนั้นเนี่ยไร้สารตกค้างแน่นอนค่ะ แถมขั้นตอนการผลิตของเขาเนี่ยนะคะ เขาผลิตในห้องปลอดเชื้อที่ได้รับมาตรฐานจาก GMP อีกด้วยล่ะค่ะอ๋อ แล้วก็ที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งอย่างนะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะว่ามีคอลลาเจนเป็นส่วนผสมนะคะ คอลลาเจนตัวนี้นะคะมาจากปลาทะเลน้ำลึกที่ดีที่สุดของญี่ปุ่น นั่นก็คือฮอกไกโดนั่นเองล่ะค่ะ และสำหรับตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าช่วยในเรื่องของผิวเรามากๆค่ะ ไม่ว่าจะทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ นุ่มลื่น ตึงกระชับนะคะ และที่สำคัญขาวใสได้ทั้งตัวเลยล่ะค่ะ เรามาดูกันที่ในส่วนของแพ็กเกจบ้างดีกว่าสำหรับ 1 กล่องใหญ่แบบนี้นะคะ จะมีซองเล็กๆอยู่แบบนี้ 15 ซองค่ะ ต้องบอกเลยว่าง่ายแล้วก็สะดวกต่อการพกพามากๆ ที่สำคัญนะคะ วิธีการทานของเขาเนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ ที่ไม่ต้องใช้ชงแล้วก็ทานกับน้ำนะคะ แค่เราฉีกซองแล้วก็เทนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คืออมไว้ที่ใต้ลิ้นมันจะค่อยๆละลาย แล้วก็ซึมเข้าสู่ระบบของร่างกายของเราไปเองนะ และสำหรับผิวนะคะที่ได้รับสารอาหารก่อนส่วนอื่นเนี่ยก็คือบริเวณใบหน้าของเรานี่แหละค่ะสำหรับรสชาตินะคะจะเป็นรสชาติของส้มยูสุค่ะ ซึ่งจะเป็นรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ตอนที่ทานเข้าไปเนี่ยรู้สึกได้เลยนะว่ามันชุ่มๆคอนะคะ บอกเลยค่ะว่าอร่อยแถมทานง่ายด้วยสำหรับช่วงเวลาการทานที่ดีที่สุดเนี่ยนะคะ ต้องแนะนำเป็นตอนเช้าค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้แปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยก็ทานได้ทันทีเลยละค่ะ หรือถ้าใครบอกว่าต้องการเห็นผลเร็วขึ้นเนี่ยทำยังไงดี ทานเพิ่มอีก1ซองตอนกลางคืนก็ได้นะคะ แค่นี้เนี่ยก็จะเห็นผลเร็วขึ้นแล้วล่ะค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เป็นคนขี้ลืมแบบโดนัทเนี่ยแนะนำนะคะให้พกซองเจวาว่านี้เนี่ยไว้ในกระเป๋าได้เลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถหยิบมาทานตอนไหนก็ได้ ที่สำคัญมันสามารถดูดซึมเข้าสู่ระบบร่างกายของเราได้ตั้งแต่ที่ช่องปากแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นทานตอนไหนก็ไม่มีผลต่อการดูดซึมนะคะ อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะคะว่าเจวาว่าเนี่ยเป็นอาหารผิวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องควรทานอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่อง เหมือนที่เราเนี่ยหิวข้าวทุกวัน ผิวเนี่ยก็ต้องการอาหารทุกวันเหมือนกันนะคะ โดนัทเนี่ยยังเด็กอยู่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ควรดูแลผิวตั้งแต่ตอนนี้ เพราะเรื่องของความสวยใครไม่เห็นแต่เราเห็นมันทุกวันนะคะ